ข่าวด่วนครับทุกคน อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับ ขออนุญาตพูดถึง เอฟ ซี พลังเงียบครับ ไหนใครคือ เอฟ ซี พลังเงียบ คอมเมนต์มาหน่อยคนละหนึ่งคอมเมนต์ วันนี้เปิดเผยตัวตนได้นะครับ ชอบมากครับคำนี้และมีอยู่จริงครับสำหรับ เอฟ ซี พลังเงียบครับทุกคน อุ้มอิ่มเนี่ยคือได้ศึกษาหาข้อมูลมานะครับ ว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงมีชื่อว่า เอฟ ซี พลังเงียบนะครับ ทุกคนครับเวลาที่เกิดดราม่าอะไรขึ้นกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หรือเกิดดราม่าขึ้นกับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ คนเหล่านั้นแหละครับทุกคนคนที่ดูเฉยๆแต่ไม่คอมเมนต์อาจจะกดไลค์บ้างนะครับ อาจจะเอาไปกดดูบ้างนะครับ ทุกคนคิดดูเอาแล้วกันว่าวิวหลักแสนวิวหลักหมื่นเนี่ยมีคนกดไลค์หลักพัน แต่คนเหล่านั้นน่ะคือ เอฟ ซี พลังเงียบ ซึ่งอุ้มอิ่มก็เห็นแล้วเมื่อวานนี้นะครับทุกคนที่อุ๋งอิ๋งกับพ่อโจเนี่ยได้มีการไลฟ์สดพร้อมครอบครัวนะครับ โอ้โห user ที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน เยอะมากๆ วันนี้คอมเมนต์ที่ช่องอุ้มอิ่มได้นะครับ อยากเห็นเหมือนกัน เอฟ ซี พลังเงียบ คือเวลาพูดถึงแล้วขนลุกนะครับ แล้วก็ชอบชื่อนี้มาก เพราะว่าเขาคือคนที่สนับสนุนจริงๆนะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่า เอฟ ซี พลังเงียบนี่แหละ คือคนที่สนับสนุนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และองค์กรสาวน้อยจริงๆครับทุกคน คืออุ้มอิ่มนึกจากอะไรรู้ไหมอุ้มอิ่มมองว่าวิวที่อุ้มอิ่มเนี่ย เวลาลงคลิปเนี่ยวิว สาม สี่ ห้าหมื่นถึงหลักแสนเนี่ย มีคนกดไลค์ หนึ่งพัน มีคนคอมเมนต์หลักร้อยนะครับ สลับสับเปลี่ยนครับ บางทีพลังเงียบก็มาคอมเมนต์บ้าง แล้วก็วงเล็บว่าผมเป็น เอฟ ซี พลังเงียบนะ ดูอยู่เงียบๆอะไรแบบนี้นะครับทุกคน คืออุ้มอิ่มมองว่าคนเหล่านี้ที่เขารักนะครับ ไม่ใช่ว่าคนที่มาคอมเมนต์ไม่รักนะครับ รักหมด แต่ว่า เอฟ ซี พลังเงียบเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับทุกคน แล้วมีอยู่หลายๆเหตุการณ์ที่อุ้มอิ่มได้ไปเจอ เอฟ ซี พลังเงียบ อย่างเช่นรถอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับ เหมือนกับยางรั่วแล้วมันถึงถึงช่วงเวลาที่จะเปลี่ยนยางคือเลขไมล์มันครบแล้วนะครับ อุ้มอิ่มได้มีโอกาสไปเปลี่ยนยางครับ เขาบอกว่าผมดูทุกคลิปเลย ดูช่องอุ้มอิ่มด้วย แต่ไม่เคยคอมเมนต์ไม่ไม่เคยคอมเมนต์ไม่เคยแสดงตัว แล้ววิ่งไปเห็นเขาตัวจริงวันนั้นครับ เป็นช่างอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ คือน่ารักมาก แล้วก็พี่ๆบอกว่าคอย support นะ คอยดูคลิปพวกเราอยู่อะไรแบบนี้ เวลาคนเหล่านี้เวลาที่มีดราม่า เวลาที่มีเรื่องอะไรที่แบบพร้อมอ่ะ พร้อมที่จะฟาดฟันนะครับ กับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง พร้อมที่จะเข้ามาปกป้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคน เมื่อเมื่อวานนี้อุ้มอิ่มนะ ไม่ใช่อุ้มอิ่มไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ อ่านอ่านทุกคอมเมนต์เลยที่บอสโจได้มีการไลฟ์สด คือเราไล่อ่านแบบ โอ้โห พลังบวกคือ หลักแสนน่ะคนที่มาคอมเมนต์เมื่อวานนี้คือแบบรัวมากครับทุกคนแล้ววิมแบบเป็น user ที่เราไม่เคยเจอเพราะฉะนั้นแล้ววิมมองว่าคนเหล่านี้คือ เอฟ ซี พลังเงียบที่เวลามีดราม่าหรือว่ามีอะไรต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นกับน้องหรือครอบครัวน้องเนี่ยคนเหล่านี้ครับที่พร้อมจะไปปกป้อง อุ๋งอิ๋งอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็อย่างอุ้มอิ่มคือตั้งกลุ่มมาใช่ไหมครับอ่ากลุ่มอุ้มอิ่มกลุ่มลับอุ้มอิ่มข่าวกระแส ก็มีคนเข้ามาในกลุ่มเยอะมากซึ่งเราไม่รู้จักหน้าค่าตาเลยคือเยอะมากๆตอนนี้แล้วก็มีกลุ่มบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญแบบนี้ครับทุกคนคือบางคนใช้รูป คือเอาจริงๆบางคนใช้รูปแมวใช้รูปนกอะไรก็เป็น เอฟ ซี ของจริงนะเป็น เอฟ ซี พลังเงียบซึ่งเขาไม่อยากเปิดเผยตัวตนเขาดูอยู่ห่างๆจริงๆนะครับ ในส่วนของคำตำหนิเนาะไม่ว่าจะเป็นทางช่องอุ้มอิ่มเองนะครับหรือว่าจะเป็นทางช่องทางช่องใหญ่เองที่เราได้อ่านเจอเนี่ย คือถ้าเขารักจริงๆเนี่ยเขาจะตำหนิอย่างสร้างสรรค์ เขาจะบอกว่าคุณอุ้มอิ่มครับอ่าไม่อยากให้พูดถึงตรงนี้เลยอ่าเปลี่ยนได้ไหมครับแบบไม่ต้องพูดถึงเลยได้ไหมนี่คือ เอฟ ซี พลังเงียบของจริงที่เขาคอมเมนต์นะครับแต่ที่มาด่าเนี่ยคือป่วนอันนั้นคือป่วนแน่นอนนะครับทุกคนแต่ เอฟ ซี พลังเงียบคือแยกออกทุกคนแยกออกนะครับวันนี้ใครเป็น เอฟ ซี พลังเงียบขอส่งผ่านคลิปนี้เลยนะครับอุ้มอิ่ม love มากรักมากคือทุกคุณคือคนที่ support ของจริงนะครับ อ่า คือไม่ไม่ไม่ได้ดูจากอะไรเลยดูจากชั่วโมงการรับชมที่ทุกคนเข้ามาดูอุ้มอิ่มนะครับมันเห็นนะครับเห็นว่าชั่วโมงการรับชมของพ่อพ่อแม่แม่ที่เป็น เอฟ ซี พลังเงียบเนี่ยมหาศาลขนาดไหน บางคนไม่เคยมากดไลค์บางคนไม่เคยมาคอมเมนต์ บางคนดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับ อุ้มอิ่มก็คือรับรู้ถึงตรงนั้นไงคือบางที เอฟ ซี พลังเงียบเนี่ยอาจจะพยายามแบบไม่ได้อยากมีตัวตนใช่ไหมครับแต่มันรู้สึกสร้างพลังใจให้กับเรามากๆคือใจฟูเพราะ เอฟ ซี พลังเงียบทุกๆวันนี้นะครับอุ้มอิ่มให้ใจมากๆกับกับคนที่มาดูอุ้มอิ่มนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นคนที่มาคอมเมนต์ก็ดีคนที่แสดงความคิดเห็นก็ดีนะครับอุ้มอิ่มคือรักหมดแล้วก็พร้อมที่จะปกป้องเนาะไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นทางตัวเราเองเนี่ยที่โดนดราม่า เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็จะเข้ามาปกป้องเราอยู่เสมอไม่ว่าอุ้มอิ่มจะทำอะไร นะนะครับทุกคนทุกคนก็เข้ามา support อย่างอุ้มอิ่มทำงานเนาะเป็นนักรีวิวเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่แบบว่ารับงานรีวิวทั่วไปลงในแอปพลิเคชัน TikTok เอฟ ซี แฟนคลับอุ๋งอิ๋งก็เข้าไปดู แบบนี้ครับทุกคนเราเลยรู้สึกว่า ร้องไห้ได้ไหมนะครับ <laughs> คือรักแล้วก็รู้สึกประทับใจมากๆครับกับ เอฟ ซี น้องเชื่อว่านะครับไม่ว่าอุ๋งอิ๋งจะเจอเรื่องราวอะไรเนาะ เอฟ ซี พลังเงียบแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนี่แหละ ที่จะ อยู่คู่กันไปแบบนี้นะครับทุกคนนี่คือแรง support ตัวจริง อันนี้เราเรารู้สึกได้นะครับ คือมิมเคยสังเกตนะ ศิลปินที่เขามี FC แฟนคลับเนี่ย FC เขาแสดงตัวเยอะมากนะครับ พอเยอะมากไปเนี่ยจนทำให้ศิลปินเนี่ยแทบจะไม่ได้มาตอบเม้นต์หรือไม่ได้มาอ่านคอมเมนต์เลย แล้วก็ทำให้แบบนิสัยเสีย แต่ทีเนี้ยพอ FC พลังเงียบเขาดูอยู่ห่างๆเขาไม่คอมเมนต์บั่นทอนจิตใจศิลปิน เขาอยู่เฉยๆเขา support โดยการดูคลิป support ทางด้านจิตใจ เวลาที่แบบเจอดราม่าอันนี้คือของจริง อันนี้คือ FC ที่ได้คุณภาพจริงๆนะครับ อุ้มอิมขอชื่นชมตรงนี้เลย แล้วก็ใครที่ดูอยู่ตรงนี้เนาะแล้วตัวเองเป็น FC พลังเงียบดูเฉยๆก็ได้ แต่ว่าอยากจะบอกว่าอุ้มอิมรักทุกคนมากๆ แล้วก็ถ้าใครแบบอยากคอมเมนต์นะครับ วันนี้คือดูอยู่แล้วอยากคอมเมนต์ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ อุ้มอิมจะได้ทำความรู้จักเอาอย่างนี้ดีกว่าครับ เพราะว่าคือคนเข้ามาดูเราแบบหลักหมื่นหลักแสนเนี่ย แต่ว่าเราไม่เคยแบบเห็นเขามาคอมเมนต์เลยเยอะนะครับ เยอะมากนะครับ แล้วก็ส่วนมากคนที่มาคอมเมนต์เนาะก็จะเป็น user ที่คุ้นเคยอะไรแบบนี้ แต่ถามว่าคนที่มาคอมเมนต์น่ะดีไหมดีนะครับ ดีมากแล้วก็รักเหมือนกันรักมากๆด้วย เพราะว่าคุณคือคนที่มาทำให้ช่องของอิมเอง หรือว่าช่องของสาวน้อยเอง ของใครก็แล้วแต่ที่ทำ YouTube เนี่ยเปิดการมองเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ I love you ทุกอย่างทุกสิ่งนะครับที่เข้ามา support เนาะไม่ว่าจะเป็นทุกคอมเมนต์เลยที่เข้ามาติเข้ามาชม เข้ามาเชียร์นะครับ อุ้มอิมคือรักทุกคอมเมนต์เนาะสำหรับ FC พลังเงียบนะครับ โอเคนะครับทุกคนก่อนจากไปคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์มาแสดงตัวได้ใครเป็น FC พลังเงียบนะครับคอมเมนต์มาคนละหนึ่งคอมเมนต์แล้วก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนนะครับ ก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ